My ghost, where'd you go? What happened to the soul that you used to be?
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะก็อยู่ channel เจ๊ใจค่ะและสำหรับวันนี้นะคะจีก็จะมารีวิวสกุชชี่แบรนด์ชวาชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้เป็นสกุชชี่จีซื้อใหม่นะคะ ก็เพื่อนๆที่ติดตามใน ไอ จี จีนะคะ ใน ไอ จี จี เออชื่อมันของกันเลย เพื่อนๆที่ติดตามใน ไอ จี ของจีนะคะ ก็จะรู้ว่าจีได้ชิ้นนี้มานะคะ แล้วก็จีมีการได้แกะเล่นไปแล้วนั่นแหละเออนะคะ ก็ก็แค่นะคะสกุชชี่เราได้มาคือชิ้นนี้นี่เองนอนานานา ก็ชิ้นนี้นะคะเป็นเฟรนชี่นะคะ เป็นหมาของแบรนด์ร้านชวานี่เองค่ะ ก็คำว่าเฟรนชี่นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษหรือคนที่เขาเลี้ยงหมา French Bulldog เนี่ยเขาจะเรียก หมากันว่าเฟรนชี่นะคะ ก็ เป็นความรู้ใหม่นะคะ ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะ จีก็มาบอกให้นะคะ เพราะว่าจีเป็นคนเลี้ยงหมาแล้วก็จีก็รู้จักสายพันธุ์หมาเป็นอย่างดีนะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเรื่องเฟรนชี่นี่จีก็รู้จักในสารคดีนี่แหละ เพราะว่า เขาเรียกหมา French Bulldog กันว่าเฟรนชี่นะคะ เพราะว่า สาเหตุที่เขาเรียกกันว่าเฟรนชี่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนะคะ กลุ่มของ French Bulldog เขาก็จะเรียกว่าเฟรนชี่นี่แหละ เออ งงไหมไม่หรอกเนาะอืมแพ็กเกจนะคะทั้งหมดก็จะมีสองชั้นด้วยกันนะคะ ก็อันนี้จีซื้อมาตัวนี้นะคะ เป็นตัวน้ำตาลตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เพื่อนๆรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกจีกันหน่อยนะคะ ในคอมเมนต์นะ เราจะมาแกะชั้นแรกกันก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยไปดู detail ของ แพ็กเกจเนาะ ชั้นแรกนะคะก็จะมีสติกเกอร์สีทองนะคะ ที่เป็นเขียนว่าชวานะคะ แล้วก็ หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะคะ นี่เลยนะ ก็น่ารักมากๆนะคะ เป็นแบรนด์เป็นรูปแบรนด์ร้านชวานะคะ ก็ นั่นแหละ ต่อมานะคะ ก็นี่จะเป็นแพ็กเกจของเจ้าเฟรนชี่นะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเขียนว่าเฟรนชี่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเราเอากุชชี่ออกมาแล้วก็กางถุงดีๆจะเห็นว่ารูปตรงใสๆเนี่ยเป็นรูปหน้าของเจ้าหมา French Bulldog นะค่ะข้างหลังนี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเขียนว่าชวา แล้วก็มีหัวใจเล็กๆน่ารักมากมายนะคะ จะบอกว่าแพ็กเกจนี้น่ารักมากๆนะคะ ไม่แพ้ไอบูมเลยทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะก็เขียนว่า Make in China นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผนที่น่าจะไปร้านชวา หรือไม่ก็เป็นการติดต่อหรือว่าอะไรต่างๆของร้านชวานะคะ มี ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ ก็ ข้างหลังนะคะจีลืมบอกว่ามีมงกุฎอีกอันหนึ่งนะคะ ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะก็แพ็กเกจเนี่ยเป็นรูปหัวของน้องหมานะคะ เป็นของน้องหมา French Bulldog นี่เองนะคะประมาณนี้โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ซึ่งมีความนิ่มมากๆนะคะ ยังไม่ได้บีบอะไรก็นิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะคะ ก็จะมีหูสองข้างนะคะ ตามหมาทั่วไปนะคะ แล้วตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้นะคะพอเปิดออกมาก็ยังไม่ค่อยมีกลิ่นฟุ้งออกมาจากแพ็กเกจนะคะ ตอนบีบนะคะ แต่ว่าถ้าเราลองใกล้ๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่น เอ่อพุดดิ้ง ช็อกโกแลตพุดดิ้งนะคะ ก็น่ารักดี นี่นะคะจะมีลายเส้นเขียนว่าชวาด้วยนะคะ เทพมากเลยนะคะ เรามาลองบีบกันนะคะ ใช่ค่ะจีไปตัดหน้าม้ามานะคะ ก็อย่าสนใจอะไรจีมากมายนะคะจีก็บ้าอย่างนี้แหละนะคะฮัลโหลไล บีบได้ทุกที่นะคะ ทุกที่ทุกเวลานะคะ น่ารักอะจีเห็นว่าจะมันมีเจ้าฟัฟฟี่ออกมาใหม่ใช่ไหมจีจะซื้อฟัฟฟี่แล้วก็เค้ก rainbow ด้วยจีจะลองเทียบแมวไอคลับนะคะ แล้วก็ เอ่อ เฟรนชี่ของร้านชวานะคะ ว่าชิ้นไหนมัน slow กว่ากันนะคะ ก็มาลองบีบกันหนึ่งสองสาม เฮ้ยปาฏิหาริย์มันมาแล้วเฟรนชี่ slow กว่า โอเค เราจะมาลองพีชไอบูมกับน้องเฟรนชี่ดูนะคะ เผื่อจะมีความแตกต่างจากเมื่อกี้เนาะ เฟรนชี่ slow กว่า slow กว่ามากมาย อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ตั้งแต่คราวนั้นที่ได้มาคือคลิปพัสดุคลิปแรกอะก็คือเจ้าชิ้นเนี่ยลองไปดูว่าได้มากี่เดือนแล้วนะคะ โอเค เราจะมาลองดูนะว่าชิ้นแรกของเราชวาหรือเปล่ารู้แล้วก็ชิ้นเนี้ยชิ้นไหน slow กว่ากัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้จีขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องจีน่าเจนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ box down below โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย